สวัสดี สวัสดีครับ เราไม่มีใครเล่นด้วยเราเล่นกับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาแกะกล่องไมค์ที่เฮาได้มาใหม่กันเด้อจ้า ไมค์ตัวนี้ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ เป็นสีเงินเด้อจ้าพี่น้อง มีความที่แบบว่าแอบสวยอยู่เด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเฮามาลองฟังเสียงกันเบิ่งเด้อจ้าเด้อ
นะคะ อันนี้นะ อันนี้สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน สวัสดีก่อน สวัสดี เอาข้างนั้นด้วยได้ไหม สวัสดี อุ้ยน้องน่ารัก น้องหมาดำ น้องหมาดำของเรา อันนี้นะคะเป็นไมค์นะคะที่เราได้มาใหม่เนาะ ในราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ส่วนสายตัวนี้นะคะคือเขาให้มายาวมาก จะเดินไปไหนออกนอกเฟรมกล้องก็ไม่หลุดนะคะ เพราะว่าสายเขาให้มายาวมาก ร้องคาราโอเกะที่บ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ก็ได้นะคะ นี่นะคะ สวัสดี
เป็นจั่งใดกันค่ะพี่น้อง เสียงชัดแจ๋วดีบ่ ถ้าผู้ใดสนใจสิปักพิกัดไว้ใต้คอมเมนต์เด้อจ้าเด้อ